น้ำเสียงจังหวะ การกระแทกคำ การย้ำข้อมูลอย่างเงี้ย สำหรับข้อมูลนะครับ ตรงนี้ผมขอให้ท่านผู้บริหารดูเป็นพิเศษเลยเนี่ยคือย้ำข้อมูลแล้ว แล้วมันเหมือนโฟกัสตัวนี้ชัดขึ้นมาเลยคุณนึกตัวหนังสือเราคุณอ่านหนังสือ ถ้าข้อความธรรมดาจะเป็นข้อความธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าข้อความสำคัญมันจะเป็นตัวดำหนาใช่ไหม ใช่ไหมถ้าข้อความนั้นสำคัญมากมันจะหนาและใหญ่ขึ้นอีก การพูดคุณให้ทำเสียงแบบนี้ ถ้าเสียงพูดธรรมดาก็ธรรมดาพอข้อความนี้น่าจะเป็นตัวดำคุณก็เข้มเสียงขึ้นมาหน่อย พอข้อความสำคัญมากก็เข้มขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย ทำให้น้ำเสียงมันกระชั้นทำให้เสียงมันเข้มขึ้นมาได้ เหมือนกับคนอ่านมันมีมิติของตามิติของตาคือตัวดำตัวหนาตัวเอียงตัวขีดเส้น ตัวใหญ่เพราะฉะนั้นมิติของพูดของการพูดก็คือเสียงหนักเสียงเบา มันเร่งเร้าความรู้สึก เหมือนกัน เบิกบานซะให้กระตือรือร้นอ่านเลิศตลอดเวลาอย่าเฉยอย่าเหนื่อยอย่าไปเรื่อยๆ ฝึกฝนอบความอดทนทำไมเพราะมันจะไม่เบลอเป้าหมายมันต้องอดทนครับ อดทนอะไร พยายามคิดทุกประโยคให้มันเข้าเป้า พยายามคิดถ้อยคำที่พูดต้องเข้าเป้า พยายามคิดหัวข้อหรือต้องการคัดหัวข้อไหนๆก็ตามที่เป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ก็ต้องเข้าเป้า จะหารูปสักรูปหนึ่งก็ต้องรูปต้องเข้าเป้าที่สุด คุณรู้ไหมว่าแค่หัวข้อหนึ่งเนี่ย ถ้าจะหารูปให้ตรงกันจริงๆกับบางทีหาเป็นชั่วโมงนะ ก็ต้องอดทนในการหาดิไม่งั้นจับรูปอะไรใส่มาเรื่อยๆเปื่อยๆแล้วตาคนมองอันหนึ่งตาคนมองรูปไปทางหนึ่งและหูฟังอีกทางมันก็ตีกันเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องใส่รูปดีกว่า ยังไม่พอการหาฟอนต์แต่ละฟอนต์ การทำสีแต่ละตัว การมีภาพประกอบการใช้พื้นหลังมันมีผลกระทบหมดต่อความกระตือรือร้นในการมองของคนฟัง